สวัสดีวันศุกร์ครับ เย้
ยาย่าอุรัสยา happy ทำตลาดต้นไม้คึกคักหลังถ่ายรูปคู่ต้นไม้ลงอินสตาแกรม ปุ๊กลุกฝนทิพย์ฉลองวันเกิดอายุครบ 30 แบบอบอุ่น ปลื้มไม้ภัทรเดชหอบดอกไม้ช่อโตเซอร์ไพรส์ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Pop News Daily นะครับอูเอ็มมาแล้ว
ค่ะ วันนี้ชุดเอ็มเป็นไงพี่อู๋ตัดกับ background สุดๆเลยไหม
เล่นใหญ่ดีนะฮะไปซ้อมละครเวทีต่อแน่นอนเลยอย่างนี้
ใช่ค่ะ มาที่ข่าวแรกดีกว่านะคะ
ครับ
ใหญ่ไม่แพ้กัน เธอคนนี้เลยคุณญาญ่าอุรัสยาค่ะ
อืม
หลังจากที่ห่างหายจากการเรียกว่าออกอีเวนต์
ครับ
4 เดือนเต็มๆนะ หลายคนก็เลยสงสัย
โอ้ชุด
เป็นไงแข่งกันวันนี้
ดีมากชุดนี้ยาย่า
<laughs> ใช่เห็นญาญ่าชุดเขาใหญ่วันนี้ก็เลยต้องมาใหญ่ตามนะคะ
ได้ สู้ได้สู้ได้
ทำเอาตลาดต้นไม้ค่ะคึกคักไปเลย
ครับ
แล้วก็ออกมาเคลียร์ทุกประเด็นที่หลายคนสงสัยก่อนหน้านี้อ่ะเอาเป็นเรื่องๆไปละกันเรื่องแรกนะคะว่าเธอถ่ายรูปคู่กับอะไร
ครับ
สิ่งนั้นก็มักจะทำให้ราคาขึ้น แน่นอนเลยว่าเป็นต้นไม้นะคะยายาก็บอกว่าดีใจค่ะที่ทำให้การปลูกต้นไม้เนี่ยกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนเรื่องที่ให้ไปปลูกต้นยางและต้นปาล์มนั้น เธอก็บอกนะว่าไปศึกษามาแล้ว แต่แค่มันปลูกในบ้านไม่ได้นั่นเอง
โอ้โหถ้าปลูกได้นี่ยาย่าใส่เข้าไปในบ้านเรียบร้อยนะฮะทะลุหลังคานะครับ
ถูกต้อง อีกหนึ่งกระแสก็คือเรื่องของคุณโบเมลดา ซึ่งเมื่อวานเราอัปเดตกันไปว่ามีข่าวว่าเขาเนี่ยไปใส่ชุดด้วยกันชุดเหมือนกัน แต่คนละชุดแต่เหมือนกันนะคะ
ครับ คือชาวเน็ตบางส่วนบอกว่าริอาจเทียบขั้นยาย่าเหรอ
ชุดสีเขียว ถูกต้องเพราะว่าโบเขาก็ย้ายไปอยู่ช่องเดียวกันด้วย อะไรแบบนี้นะคะ ย้ายสังกัดไม่พอยังประกบคู่กับคุณณเดชน์อีก แล้วก็ถูกกระแสโจมตีมากๆเลยยายาก็บอกนะว่ามั่นใจว่าโบเนี่ยจะผ่านไปได้ เพราะว่ามีภูมิคุ้มกันดีค่ะ
ครับ
ไม่คิดว่าคนจะแบบอยากเลี้ยงตามขนาดนั้นค่ะ แต่จริงๆเข้าใจว่าแบบมันมีแล้วมันทำให้บ้านสดชื่นค่ะวันก่อนหนูไปจตุจักรค่ะ แล้วพ่อค้าท่านหนึ่งก็สะกิดหนูแล้วก็ถามว่าต้นต่อไปจะซื้อต้นอะไรพี่จะได้ไปสั่งมาก่อนหนูไปศึกษามาแล้วค่ะ มันเลี้ยงในบ้านไม่ได้ ก็เลย
เคยคิดอยากจะลองเหมือนกัน
ใช่ค่ะหนูจะเริ่มปลูกพวกมันสำปะหลังในบ้านแล้วอะไร แต่มันยากมาก มันยากมากจริงๆ เอาจริงๆ หนูว่าแบบช่องเราถ้ามีคนมาเยอะๆ เราก็ happy กันอยู่แล้วค่ะ แล้วก็พี่แบร์ได้ทำงานกับคนใหม่ๆ ก็ดีมากๆ แล้วยิ่งพี่ออฟด้วยหนูว่ายังไงก็ดีค่ะ หนูว่านักแสดงทุกคนจะมีภูมิคุ้มกันอยู่แล้วค่ะ แต่หนูเชื่อว่าน้องเขาก็ต้อง fight แน่นอนค่ะ ก็เข้าใจว่าการย้ายอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีดราม่า แต่พวกเราทุกคนในช่องพร้อมที่จะแบบ welcome ค่ะ
ก็เคลียร์ทุกประเด็นไปนะคะ ต้นไม้เอ็มเชื่อว่าหลายคนตอนนี้ก็หาซื้อกันอยู่แต่มันแพงจริงๆ ไปเช็คราคามาแล้วก็สูงขึ้นเลยอ่ะ
ฮะก็คือเป็นผู้นำในแคมเปญเปลี่ยนบ้านให้เป็นป่านะครับ <laughs> หลายคนนี่แบบว่าโอ้โหเข้าบ้านไปนึกว่าเดินเข้าป่าอเมซอนนะฮะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
ใช่แต่ว่าอย่าลืม สำคัญมากว่าช่วงนี้เราก็ใช้เวลาอยู่ในบ้านน้อยลง ก็อย่าลืมดูแลกันด้วยถ้าเราซื้อต้นไม้มาแล้วนะคะ
ครับผมอ่ะไปดูกันที่สาวคนนี้บ้างดีกว่าสำหรับปุ๊กลุกฝนทิพย์นั่นเองนะฮะเพิ่งจะอายุครบ 30 ปีแต่ว่ายังเช้งวับอยู่เลยนะฮะและที่สำคัญเนี่ยพ่องานในการจัดงาน
ค่ะเลขสวย
birthday party ให้นะครับก็คือหนุ่มไม้ภัทรเดชนั่นเองเขาว่าเป็น
เพื่อนชายคนสนิท
เพื่อนสนิท ครับผมยังไม่ใช่แฟนนะฮะ
ไม่ใช่
แล้วก็มีเนี่ยดอกไม้ตามรูปเลยนะฮะคือคุณปุ๊กลุกก็บอกว่านี่คือการจัดฉลองแบบอบอุ่นแล้วก็เรียบง่ายย้ำว่าเรียบง่ายนะครับ
ค่ะ ง่ายแล้วของเขาของเราอาจจะไม่ง่ายแต่ของเขาถือว่าง่ายไง
ก็มีเพื่อนครอบครัวแล้วก็เนี่ยหนุ่มไม้ที่มีดอกไม้ช่อโตมา happy birthday พร้อมกับลงรูปอวยพรสุดหวานลงใน IG ด้วยนะฮะปุ๊กลุกก็บอกว่าปีนี้เนี่ยไม่มี plan ซื้อของขวัญให้ตัวเองแต่ว่าไม้เนี่ยได้มอบสิ่งที่อยากได้ให้แล้วนักข่าวก็เลยถามต่อว่ามันคืออะไรปุ๊กลุกบอกไม่บอกค่ะอ่ะ
พูดอย่างนี้ยิ่งอยากรู้อ่ะลองฟังเขาหน่อยสิ
ครับผม
ก็ดีดีค่ะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างอบอุ่น ใครล่ะ
ดอกกุหลาบสีแดงช่อโต
สีแดงสวยงามค่ะ มีอีกมีอีกแต่ไม่บอกก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ
ต้อง
เป็นสิ่งที่แบบ
อืม
เออ เออเก่งว่ะคิดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือหนูว่าเขาก็รู้ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบเราแบบ คือรู้จักกันมาพักหนึ่งอ่ะเขารู้อยู่แล้วว่าเรามีอะไรแล้วบ้างอะไรเงี้ย มันก็อาจจะแบบเป็นอะไรที่ทำกันแบบเหมือนหาของให้ยากอะค่ะเออไม่จริง
อืมไม่หลุดเลยละรู้แล้วว่าเขาต้องมาเซอร์ไพรส์
ๆหนูรู้ตั้งแต่ก่อนวันเกิดอยู่แล้วค่ะ ไอของที่ให้คือรู้ตั้งแต่ก่อนวันเกิดอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
เออมันคือการขอแต่งงานหรือเปล่าไม่ใช่วันเกิดแล้วเหมือนในฉากละครวันนี้
บ้า ไม่ยังค่ะ ยังอีกพักใหญ่ ๆ เลยแหละ
โอ้โหเมื่อกี้
บ้า
เสียงหายเลยพวกเราก็อดแซวไม่ได้
เรียกว่า เสียงนี่คือหลบไปข้างหลังนะฮะหาทางกลับ่
ใช
มาไม่เจอเลยทีเดียว
<laughs> ข่าวนี้ว่าเรียกว่าน่าอิจฉาแล้วข่าวต่อไปอันนี้เอ็มส่วนตัวอิจฉามากๆนี่คือพี่เชนธนา
ฮะ ครับ
ไม่ใช่เรื่องความรักนะคุณผู้ชมฉลองค่ะบ้านของเขาขึ้นบ้านใหม่7วัน7คืนนะคะ
โอ้โห
ราคา180ล้านบาท
นี่นึกว่าลิเวอร์พูลฉลองแชมป์นะฮะไม่ใช่นะครับนี่คือขึ้นบ้านใหม่พร้อมกับวันเกิดของคุณเชนเขานะ
<laughs> ใช่ค่ะ ถูกต้องเขาบอกว่าราคาบ้านเนี่ย147ล้านแล้วก็ค่าตกแต่งนะคะ33ล้านงานนี้ก็เลยถูกแซวว่าโหเหมือนขอแต่งงานกันอีกรอบนะคะเท่านั้นไม่พอค่ะเชนธนาค่ะจัดฉลอง7วัน7คืนไม่ใช่อะไรตามความเชื่อค่ะเพราะว่าที่บ้านพี่เชนเนี่ยเขามีเชื้อสายจีนและเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจะให้โชคเพราะว่าฝันแปลกๆหลายคืนถ้าพี่เชนเห็นเลขอะไรเอ็มว่าต้อง
ฮะ โอ้ ครับ ต้องลองบอกบ้างนะได้บุญเหมือนกันนะพี่เชนนะจริงๆแล้ว
บอกพวกเราบ้างแหละ ต้องบอกบ้าง แต่พี่เชนค่ะอายุครบไม่ได้จะใบ้ตัวเลขอะไรเลย
ฮะ
33
อ้าว
ก็ลองดูละกัน เจ้าตัวบอกนะคะว่าที่เข้าอยู่ช้าเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยยึดตามหลักของฮวงจุ้ยค่ะ
อืม
จริงๆก็ถือว่าเป็นความเชื่อแล้วกันคือสินแสที่เรารบกวนเขามาตลอดเนี่ย <laughs> ก็จะมีความเชื่อว่าการเข้าบ้านต้องอยู่ให้ครบ168ชั่วโมงอันนี้ความเชื่อล้วนๆเลยมูเต็มที่ก็คือกินดีอยู่ดี7วันกินดีอยู่ดี7วันแล้วก็ห้ามไปนอนที่ไหนเนี่ย7วัน
ใช่ค่ะ
ครับคือลูกนี้ก็ยังคงยึดตามสินแสครับก็ปี65ถึงจะคลอดก็คือกำลังวางแผนอยู่ครับ
จริงของลูก
น้องหมาเนี่ยของลูกของขวัญไม่มีเลยครับก็คือน้องไม่ใช่น้องคือพี่ป๊อตนี่แหละคือของขวัญแล้วมากกว่ามูลค่าทุกอย่างครับมหาศาลครับเป็นวินาทีที่จดจำแล้วก็จะเปิดเพลงพี่ป๊อตวนอยู่2วันครับ
เรียกว่ามหาศาลเลยนะฮะสำหรับข้อมูลตอนนี้ที่กรมสรรพากรกำลังตรวจสอบ
ไม่ใช่ คุณอย่าไปยุ่งกับเขา อิจฉาแล้วก็ทำแบบนี้อ่ะ
อิจฉา เราอยากเป็นเศรษฐีนะฮะทำยังไงต้นเดือนหน้าเจอกันนะครับอ่ะไปดูกันที่เรื่องราวของวงการภาพยนตร์ไทยกันหน่อยนะฮะสำหรับหนังเรื่องฮักเถิดเทิงนั่นเองก่อนหน้านี้มีข่าวลือออกมาว่า2นักร้องลูกทุ่งเนี่ยเขามีเกาเหลากัน
ค่ะ เขาเกาเหลากัน
ลำไยไหทองคำกับคุณอาร์มชุติมานั่นเองนะฮะล่าสุดนี้ไปโปรโมทหนังนะฮะคือก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีกระแสข่าวนี้ออกมาเพราะว่าไปโปรโมทรายการแล้วแบบว่าคุณอาร์มไม่ได้ไปแล้วมันมีประโยคที่บอกว่าถ้ามีลำไยไม่มีอาร์มอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าอ่ะจากรูปนี้ก็คือน่าจะยืนยันได้แล้วว่าจริงๆแล้วมันเป็นแค่ข่าวลือจริงๆนะฮะจะลือไม่ลือยังไงอ่ะลองฟังเสียงทั้งคู่กันครับ
ค่ะ ไม่ไป จริงหรือเปล่านะ
คือวันนั้นหนูไม่ว่างด้วยอะค่ะ ก็เลยไม่ได้ไปตามจริงแล้วก็คืออยากไปอะแหละ แต่ว่าไม่ว่าง ก็ถามว่าตกใจไหมก็ไม่ได้ตกใจค่ะ เพราะว่าไม่ได้มีอะไรกันอยู่แล้ว ไม่ได้ทะเลาะก็คุยกันปกติ
ไม่ค่ะไม่ค่ะหนูกับน้องก็คือปกติกันอยู่แล้วค่ะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุข่าวมาจากไหนอะค่ะ คือหนูเองไม่ได้พูดนะคะ แต่ไม่รู้ว่าประโยคนี้มาได้ยังไง
ใช่
ค่ะ
ไม่เรายังนัดกันไปกินหมูกระทะอยู่เลย
ไม่ ก่อนวันที่จะไปถ่ายยังแบบอาร์มก็ทักมาแล้วก็แบบตอบกันแต่พอดีวันนั้นยังไม่ว่างค่ะเลยไม่ได้แบบเจอกัน
ก็เนี่ยแหละค่ะ ก็คือเราสองยืนยันว่ารักกันค่ะ
คือปกติทุกอย่างเลยค่ะ คือไม่ได้มีปัญหากันตั้งแต่แรกอยู่แล้วสำหรับหนูสองคนนะคะ แต่ว่าด้านผู้ใหญ่เราก็ไม่รู้ว่ายังไง คือเราไม่เกี่ยวตรงนั้นอยู่แล้ว ความสัมพันธ์เรา ก่อนหน้านี้ยังไง ตอนนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรกันเลย
เรียกว่าสัมภาษณ์คู่กันเคลียร์ชัดนะคะว่าไม่มีการกินเกาเหลาแน่นอนส่วนภาพยนตร์ก็ต้องฝากด้วยตอนนี้หนังไทยก็ต้องการคนดูมากๆเลยสำหรับฮักเถิดเทิงยังไงใครที่สุดสัปดาห์นี้ก็ได้ไม่รู้จะไปไหนทำอะไรเข้าโรงภาพยนตร์กันละกัน
ครับ ใช่ นี่ฝ่ายหญิงเขาก็ตัวท็อปมานะลำไยอาร์มชุติมานะฮะมีเจนนี่
ใช่ เบิ้ลปทุมราชใช่ไหม
ใช่ฝ่ายชายก็จะมีเบิ้ลปทุมราชแซคชุมแพนะฮะ
ก้องห้วยไร่
โอ้โหเรียกว่ามาครบแล้วก็ตอนนี้ราคาหนังไทยนี่ในโรงนี่ดูกันแบบว่าสบายกระเป๋ามาก
โอ้โหแน่นเลย มีโปรโมชั่น
นะฮะรู้สึกจะไม่กี่สิบบาทเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ช่วยกันกันละกันนะฮะส่วนวันนี้หมดเวลาของอูเอ็มแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับ
ใช่ค่ะ
Pop News นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ